เจมี่ ไดมอนด์เนี่ยเขาเอาคำพูดนี้กลับมาพูดกันอีกรอบหนึ่ง คำพูดที่ผมเปิดไว้ครับ ว่าถ้ามันมีแมลงสาบสักหนึ่งตัว นั่นแปลว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับมันอาจจะโผล่มาอีกหลายๆตัวก็ได้นะเพราะฉะนั้นการล้มละลายของบริษัทในอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่สัญญาณเตือนแรก ของความเสี่ยงที่มันสะสมพลังกันมาอยู่นะครับโดยเฉพาะไอ้ตัวระบบสินเชื่อของภาคเอกชนอยู่นะครับที่ตอนนี้กำลัง มีสิ่งที่สะท้อนออกมาให้เห็นนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เขาใช้คำว่ามันเป็นตลาดกระทิงของสินเชื่อนะเพราะธนาคารพาณิชย์มีการปล่อยสินเชื่อแบบเยอะมากนะแล้วก็ปล่อยไปเสร็จปั๊บเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยมันก็เฟื่องฟู นะเพราะว่าคนก็เอาเงินตรงนี้ไปต่อยอดในโอกาสในการทำธุรกิจนะครับแต่ว่าช่วงนี้เราเห็นว่าฝั่งของอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยมันเริ่มที่จะ ประกาศล้มละลายไปหลายเจ้าอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ผิดนัดชำระหนี้เป็นหนี้เสียนะก็เป็นประเด็นให้ไปกระทบชิ่งไปที่ regional bank นะหรือว่าธนาคารระดับภูมิภาคนะครับแต่ทีนี้เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของรถยนต์ที่มันทยอยล้มนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะจริงๆมันสิ่งที่ถือว่าเป็นตัวที่จุดประกายความกังวลในรอบนี้เนี่ยมันคือการล่มสลายนะครับของทั้งบริษัทที่ชื่อว่า First Brands อันนี้เป็นบริษัทชิ้นส่วนยานยนต์นะครับก็ถือว่าชื่อดังนะในทางฝั่งของอเมริกา อันนี้เป็นบริษัทที่หนึ่ง บริษัทที่2เนี่ยก็จะมีบริษัทที่ชื่อว่า Tricolor Holdings นะครับอันนี้เป็นบริษัทที่ปล่อยสินเชื่อในรถยนต์ที่เป็นแบบขนาดใหญ่นะแล้วก็อยู่ในตลาดซับไพรม์นะครับก็คือลูกหนี้ที่มีความเสี่ยงสูงปรากฏว่าไปต่อไม่ได้2เจ้าเนี้ย ซึ่งก็พอมันมีผลกระทบชิ่งนะครับไปที่ Regional Bank เขาก็ตรวจสอบดูแล้วอ๋อตัวเลขมันประมาณสักเกือบ 7,000 ล้าน ถามว่าเยอะไหมจริงๆมันเยอะแต่เทียบกับสัดส่วนเงินกองทุนที่ธนาคาร Regional Bank เนี่ยเขามีอยู่ก็ยังถือว่าจิ๊บจิ๊บนะยังไม่ได้มีนัยยะสำคัญมากขนาดนั้น ซึ่งเจมี่ ไดมอนด์เนี่ยเขาบอกอย่างนี้ครับเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นสัญญาณเริ่มต้น ของความฟุ้งเฟ้อในระบบเครดิตที่มีการปล่อยสินเชื่อเลยคือก่อนหน้านี้อาจจะปล่อยง่ายเกินไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสัก14ปีก่อนหน้านี้นะครับ ทางอเมริกาเนี่ยมีตลาดสินเชื่อที่มันร้อนแรงมากๆแล้วก็เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเปรียบเทียบนะว่าไอ้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย14ปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ตัวระบบสินเชื่อเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่มันพีคมากๆนะแล้วก็อยู่ในช่วงที่เป็นตลาดกระทิงนะคือดีหมดนะทุกอย่างแบบเป็นปัจจัยที่บวกกันทั้งหมดเลยทีนี้เขาเปรียบเทียบเป็นคำพูดที่มันชัดเจนมากๆบอกว่าเวลานี่แหละเวลาที่เราเห็นแมลงสาบสักหนึ่งตัว นะมันอาจจะมีหลายตัวที่ตามมาเพราะฉะนั้นเขาอยากจะสื่อส่งสัญญาณว่าอะไรครับเขาบอกว่าปัญหานี้เนี่ยมันอาจจะไม่จบแค่2บริษัทนี้เท่านั้นมันอาจจะมีบริษัท3 4 5หรือเปล่านะนี่ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับ
ตอนที่ผมเข้าตลาดมาครั้งแรกด้วยระยะเวลาสั้นๆไม่ถึง1ปีผมไม่รอด แล้วกำแพงนั้นพอมันเจอปุ๊บมันรู้สึกว่ามันถล่ม ความมั่นใจตัวเองที่มันเคยมีเยอะๆมันถล่มไป เกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่าตลาดหุ้นไทย ถ้าสำหรับมือใหม่เราต้องเข้าใจก่อนว่ากฎของเกมนี้มันมีอะไรบ้าง มันไม่ใช่แค่ว่าซื้อแล้วก็ขายนั่นคือแค่หนึ่งกระบวนการในการตัดสินใจ เมื่อเราเข้าใจเราก็จะเลือกเล่นเกมที่เราถนัด ไม่ใช่เล่นทุกเกม
หนังสือหุ้นไทย เป็นหนังสือเล่มแรกของพี่เบียร์วนนท์วรรณป้านที่เริ่มต้นจากชีวิตติดลบ สู่สุดยอดเทรดเดอร์ชั้นแนวหน้าของเมืองไทย
ไอ้ประเด็นได้ทุกรูปแบบอีกประเด็นหนึ่งแต่ผมเสียหายมาทุกรูปแบบ ผมอยากให้เพื่อนเรียนรู้ในมุมมองของความผิดพลาดที่ผมเจอที่ผมเล่าให้ฟังที่ผมอธิบายลงไป สิ่งที่ผมชนะ ไม่ได้เป็นสิ่งที่มันซับซ้อน ไม่ได้เป็นสิ่งที่รู้สึกยากเกินไปที่เราจะทำไม่ได้ สิ่งทุกอย่างที่บันทึกลงไปในนี้ คือความรู้ทุกอย่างที่ผมมีจริง ๆ มันอยู่ในเล่มนี้หมดแล้ว
สั่งซื้อหนังสือหุ้นไทยได้แล้วตั้งแต่วันนี้ตามลิงก์ที่อยู่ในแคปชั่นคำบรรยายใต้คลิปทั้ง Facebook และ YouTube ของช่องถามอีก หนังสือที่ถ่ายทอดประสบการณ์จริงเพื่อให้เพื่อนๆนั้นอยู่รอดและชนะในตลาดหุ้นไทย
ผมคิดว่าเหมาะกับทุกคนที่กำลังจะเทรดหรือลงทุนในหุ้นไทย อย่างน้อยประสบการณ์ที่ผมเจอในหุ้นไทย มันจะช่วยทำให้บาดเจ็บน้อยลง เมื่อวันหนึ่งเราเริ่มมีความรู้ มันจะเปลี่ยนเป็นชนะตลาด คุณอาจจะชนะตลาดด้วยกระดาษแผ่นเดียวในหนึ่งบทก็ได้